เรียกได้ว่าต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับสำหรับสถานการณ์การปะทะกันระหว่างไทยและก็กัมพูชานะครับที่ตอนนี้เดือดเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับได้มีการรายงานว่าได้เกิดเหตุปะทะเดือดบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนธมนะครับในระยะประมาณ 200 เมตร ซึ่งส่งผลให้พลทหารไทยนะครับและก็พลเรือนได้รับบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงได้ปะทะลามไปกว่า 6 พื้นที่อีกด้วยนะครับได้แก่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควาย ช่องบกเขาพระวิหาร ช่องอานม้าแล้วก็ช่องจอมนะครับและนอกจากนี้ก็ยังได้พบอีกด้วยนะครับว่าฝั่งของกัมพูชานั้นได้มีการใช้จรวด BM21 นะครับยิงเข้ามาในพื้นที่ชุมชนจังหวัดสุรินทร์ทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับจนส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอีกด้วยเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้นะครับเมื่อช่วงประมาณตี 4ของวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของกองทัพบกก็ได้มีการออกมารายงานนะครับว่าได้รับรายงานจากหน่วยในพื้นที่นะครับว่ามีการปะทะกันในพื้นที่ช่องบกแล้วก็ภูมะเขือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยฝ่ายของกัมพูชานะครับได้มีการระดมยิงด้วยอาวุธหนักนะครับทั้งปืนใหญ่สนามแล้วก็จรวด BM21 เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางด้านของกองทัพกัมพูชานะครับเริ่มปฏิบัติการยิงโดยโจมตีเข้ามาในฝั่งไทยหลายๆจุดนะครับได้แก่ช่องบกภูมะเขือแล้วก็พนมดงรักนะครับโดยเริ่มจากการใช้ปืนเล็กนะครับก่อนจะตามมาด้วยปืนใหญ่ขณะที่ฝั่งไทยนะครับก็ได้ตอบโต้ทันทีด้วยปืนใหญ่นะครับโดยเฉพาะการใช้ ATMG 155 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนใหญ่ที่ไทยผลิตเองนะครับในการต้านการยิงจาก BM21 ของกัมพูชานะครับโดยมีเป้าหมายที่ฐานของทหารนั่นเองครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับล่าสุดนี้เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับในรายการแฉที่ออกอากาศทางช่อง GMM 25 นะครับได้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียว หลังจากที่ได้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างเผ็ดร้อนนะครับระหว่างคุณจักรภพ เพ็ญแขนะครับที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลนะครับกับคุณน็อต วรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ที่เป็นพิธีกรของรายการนั่นเองครับ โดยหัวข้อที่จุดไฟในรายการนะครับก็คือสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นร้อนในสังคมในตอนนี้ หลังจากที่ได้มีรายงานความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชานะครับที่ถูกมองว่าอาจจะละเมิดข้อตกลงชายแดนหรือว่าคุกคามพื้นที่ของฝั่งไทยหรือเปล่านะครับรวมไปถึงเหตุรุนแรงที่กระทบต่อประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดนอย่างมากเลยทีเดียว โดยทางด้านของคุณจักรภพ เพ็ญแขนะครับในฐานะของตัวแทนเสียงจากรัฐบาลนะครับพยายามที่จะอธิบายนะครับว่าการตอบโต้ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้น ไม่สามารถที่จะใช้อารมณ์เป็นตัวนำได้ เพราะว่าจะส่งผลเสียในระยะยาวทั้งในมิติการทูตเศรษฐกิจแล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีโลก ซึ่งเจ้าตัวนะครับได้อธิบายว่าโลกยุคปัจจุบันต่างจากในอดีต การใช้กำลังตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันนั้น อาจจะทำให้ประเทศตกเป็นฝ่ายผิดในสายตานานาชาติได้ และก็จะทำให้การแก้ปัญหาในเชิงกฎหมายระหว่างประเทศยากขึ้นไปอีกนั่นเองครับ โดยทางด้านของคุณจักรภพ เพ็ญแขได้มีการยกตัวอย่างนะครับว่ากัมพูชาคือหนึ่งในตลาดเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย หากเราตอบโต้โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ ก็จะกลายเป็นการทำลายโอกาสทางเศรษฐกิจของตัวเองได้ และก็อาจจะปิดโอกาสให้ประเทศอื่นเข้ามาแทนที่ และนอกจากนี้นะครับทางด้านของคุณจักรภพก็ยังได้เปรียบเปรยนะครับว่าการอดกลั้นก็คือรางวัลของผู้ที่มีวุฒิภาวะ โดยชี้ว่าหากไทยใช้สติในการแก้ปัญหา เราก็จะสามารถรักษาภาพลักษณ์และก็ผลประโยชน์ในระยะยาวได้ดีกว่าการตอบโต้แบบเร่งด่วน ในขณะที่ทางด้านของคุณน็อต วรฤทธิ์นะครับก็ได้มีการออกมาแสดงออกถึงความไม่พอใจในความล่าช้าของรัฐบาลนะครับ โดยได้ออกมาชี้ว่าประชาชนในพื้นที่ชายแดนกำลังเผชิญความไม่ปลอดภัยอย่างแท้จริง และก็ต้องการการปกป้องจากรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่คำปลอบใจหรือว่าการพูดถึงพรุ่งนี้ที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ โดยทางด้านของคุณน็อต วรฤทธิ์นะครับได้ออกมาแสดงจุดยืนที่ตรงข้ามนะครับ โดยบอกว่าประชาชนต้องอดทนอีกนานแค่ไหน รัฐบาลตอบสนองล่าช้าเกินไป ทั้งที่สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนมีความรุนแรงถึงขั้นประชาชนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต โดยทางด้านของคุณน็อต วรฤทธิ์นะครับได้ออกมาตั้งคำถามตรงๆว่าหากฝ่ายตรงข้ามสามารถใช้กำลังได้ แล้วเหตุใดรัฐบาลไทยจึงยังไม่มีการแสดงออกอย่างเด็ดขาด โดยเจ้าตัวนะครับบอกว่ายอมรับว่าเข้าใจในเรื่องของหลักการทูตแล้วก็เศรษฐกิจนะครับ แต่ก็ต้องถามกลับไปว่าประชาชนจะต้องอดทนอีกนานแค่ไหน เพราะว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีการตอบโต้กลับอย่างเป็นรูปธรรม ไม่มีแม้แต่คำตอบที่จะชัดเจนว่าฝ่ายตรงข้ามต้องการอะไร และนอกจากนี้นะครับทางด้านคุณน็อต วรฤทธิ์ก็ได้ถามนะครับว่ารัฐบาลไม่รู้หรอว่าฝ่ายตรงข้ามต้องการอะไร ซึ่งคุณจักรภพนะครับก็ตอบว่ายังไม่รู้แน่ชัดกำลังหาคำตอบอยู่ ซึ่งทำให้ทางด้านของคุณน็อต วรฤทธิ์นะครับโต้กลับทันทีเลยว่าถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วจะมีสิทธิ์บริหารประเทศได้อย่างไร ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าการตอบโต้ครั้งนี้นะครับเป็นไปอย่างดุเดือดอย่างมาก จนถึงขั้นคุณจักรภพนะครับถึงกับพูดว่านี่ชักจะหาเรื่องแล้วนะ แต่สุดท้ายนะครับก็พยายามจะอธิบายว่ารัฐบาลกำลังหาข้อมูลอย่างรอบคอบ เพื่อกำหนดจุดยืนที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ และยืนยันว่าคำตอบที่ชัดเจนจะมาภายในพรุ่งนี้หรือว่า tomorrow คำตอบที่กลายเป็นทั้งคำมั่น และก็คำถามในเวลาเดียวกัน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่รายการออกอากาศเพียงไม่นานนะครับก็ได้เกิดเป็นกระแสในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะช่วงที่คุณน็อต วรฤทธิ์นะครับได้ถามอย่างตรงไปตรงมาว่ารัฐบาลไม่รู้อะไรเลยเหรอ และการที่คุณจักรภพตอบกลับมาว่าไม่ใช่พ่อฮุนเซนจะไปรู้ได้ยังไง ก็กลายเป็นคลิปไวรัลที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนนะครับก็เห็นด้วยกับคำถามของคุณน็อต วรฤทธิ์เป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากที่รายการออกอากาศไปนะครับทางด้านของคุณน็อต วรฤทธิ์นั้น ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลโดยระบุนะครับว่าพยายามจะเป็นมืออาชีพแล้วจริงๆ แต่ว่าเลือดเนื้อและหัวใจมันไม่ยอม ซึ่งข้อความนี้นะครับก็กลายเป็นไวรัลอีกระลอก หลังจากที่ได้มีคนบันเทิงแล้วก็นักการเมืองนะครับเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก รวมถึงทางด้านของพระเอกหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มอาร์ต พศุตม์ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวอีกด้วยนะครับว่าสุดครับพี่มันคือคำถามที่ต้องถามจริงๆ
แถลงการรัฐบาล พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน จากสถานการณ์ที่ประเทศไทยของเรากำลังถูกคุกคามจากประเทศกัมพูชา แม้ที่ผ่านมาเราจะอดทนอดกลั้น ต่อการยั่วยุและเลือกที่จะใช้สันติวิธี ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศ และตามหลักมนุษยธรรมแล้ว แต่เป็นที่น่าผิดหวังมากที่ฝ่ายกัมพูชาเลือกที่จะใช้กำลังทางทหารก่อน และยังเป็นการปฏิบัติที่ขัดต่อกรอบกฎหมายระหว่างประเทศและหลักมนุษยธรรมอย่างรุนแรง ด้วยการโจมตีโรงพยาบาลและพื้นที่ชุมชนที่ประชาชนอาศัยอยู่ซึ่งเลยแนวชายแดนมากกว่า 20 กิโลเมตร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นพลเรือน 13 ราย รวมไปถึงเด็ก สตรีและคนชรา รวมทั้งทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเสียหายอย่างใหญ่หลวง ถือเป็นอาชญากรรมสงครามขั้นรุนแรง ซึ่งเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกับเลขาธิการสหประชาชาติ และรัฐบาลได้มีหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง ประณามการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ รวมทั้งขอเชิญชวนให้ประชาคมโลกร่วมประณามการกระทำอันไร้มนุษยธรรมนี้ รัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการสูญเสียของพี่น้องประชาชนทุกท่าน และขอยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา รัฐบาล กองทัพ และหน่วยราชการทุกหน่วยไม่ได้นิ่งนอนใจแม้แต่น้อย นับแต่เสียงจากกระบอกปืนนัดแรกดังขึ้น กองทัพไทยได้มีการตอบโต้โดยจำกัดวงอยู่เฉพาะเป้าหมายทางการทหารของกัมพูชา บนหลักการปกป้องตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศ โดยได้ทำลายฐานที่มั่นทางการทหารของกัมพูชา ขณะนี้เราได้มีการจัดการอพยพผู้คนที่ได้รับผลกระทบออกจากพื้นที่นับแสนคน และรัฐบาลได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต ทั้งทหารและพลเรือน รายละ 1 ล้านบาท ทุพพลภาพ 700,000 บาท ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 200,000 บาท ผู้ได้รับบาดเจ็บมาก 100,000 บาท และได้ประสานสายการบินทุกสายในการจัดเที่ยวบินพิเศษ เพื่อรับคนไทยกลับบ้านอย่างปลอดภัย รวมถึงการดูแลกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ โดยในวันพรุ่งนี้ รัฐมนตรีจะลงพื้นที่ครอบคลุม 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อไปสร้างความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะมีความปลอดภัย และช่วยดูแลเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องในพื้นที่สถานการณ์ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกคนต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อส่งกำลังใจให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนในพื้นที่ให้มีความปลอดภัย ผมขอเน้นย้ำว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ความขัดแย้งในระดับประชาชนทั้งสองประเทศ ไม่ใช่การประกาศสงคราม แต่เป็นการปะทะกันตามแนวชายแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยและตอบโต้ผู้รุกราน ท้ายที่สุดนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ สวัสดีครับ
ขออภัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะเสียอาจจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะลงไลฟ์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะอัปเดตให้ทราบนะครับ โดยเนื้อหาสรุปเนี่ยก็มีการประณามทางกัมพูชา แล้วก็เรียกร้องให้ทางกัมพูชาแสดงความจริงใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การ ยุตินะฮะความรุนแรงดังกล่าวครับทุกท่านครับ ซึ่งในวันนี้ทางรอง
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์